สวัสดีครับหมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้ของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบห้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นนะครับหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของชาวธาตุลมก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Fool การเริ่มต้นความเป็นอิสระในตัวของคุณเองการกลับมาเห็นคุณค่าในตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับตัวของเราเองหรือช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจจะโฟกัสถึงเรื่องความเป็นอิสระคุณเป็นคนที่รักความเป็นอิสระคุณเป็นคนที่มีตัวตนและเป็นคนที่มีแบบแผนและวางแบบแผนให้กับตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญคือความตั้งใจความพยายามการที่โฟกัสถึงเรื่องการเงินความรับผิดชอบหน้าที่หรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่เรามีการวางแบบแผนในเรื่องการเงินมีการเก็บเงินเพิ่มขึ้นของเราในออฟวานวันที่ห่างไกลกันมีคนที่กำลังร้อนรนมีคนที่กำลังร้อนใจมีคนที่อยากทักทายมีคนที่อยากไปหาคุณหรือในตอนเนี้ยมีคนที่อยาก take action กับคุณนะในวันที่ห่างไกลกันมีคนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนปัญหาความขัดแย้งมีบุคคลที่สามเอาปัญหาความขัดแย้งมาวุ่นวายในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาหรือการที่เรามีปัญหาเรื่องทัศนคติเรื่องความไม่เข้าใจหรือการที่มีปัญหาในเรื่องความคิดซึ่งกันและกันนะทุกสิ่งทุกอย่างความรักมันอาจเป็นการที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะครับเป็นพลังงานไพ่ควีนเอาครับ ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานเพราะว่าเพราะไม่ไม่ไม่มีพลังงานไพ่ Queen of Cup นี่คือพลังงานไพ่การกลับมารักตัวเองหรือการกลับมาเห็นคุณค่าหัวใจดวงนั้นหัวใจที่เคยบอบช้ำคุณอาจจะขอคืนมาการอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่รักกับคนรอบๆข้างคุณเป็นคนที่เกื้อหนุนเกื้อกูลดูแลและเอาใจใส่คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำอะไรหลังมีคนที่นินทา มีคนที่ปิดบัง มีคนที่ซ่อนเร้น หรือในตอนนี้เจ็ดดาบคือการที่เรารู้ถึงความจริงกับสิ่งที่ผ่านมา คนคนหนึ่งที่เคยโกหกเรา เราก็รู้ว่าเขาโกหกเรา แต่สิ่งที่เราให้ใจเขาหรือคือเราให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำให้กับเรา เพราะเราเป็นฝ่ายที่รักเขามากกว่า วันนั้นที่เขารักเรานะ มีพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อในแบบของเราความเป็นอิสระความมั่นใจคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่มีแบบแผนมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่รู้ว่าอะไรคู่ควรกับเราอะไรไม่คู่ควรกับเราสิ่งไหนดีกับเราสิ่งไหนไม่ดีกับเรานะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการที่วันพรุ่งนี้มีความเสี่ยงเสมอแต่คุณรู้ว่าวันที่เป็นปัจจุบันของคุณคุณได้วางแผนการที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้วหรือการที่เรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวของเราเองมีพลังงานไพ่สิบถ้วยความเป็นครอบเป็นครัวหรือการที่คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำดูแลครอบครัวในรอบๆข้างของคุณสิบเหรียญเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินดอกทองมรดกทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณ Eight of Cups การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่การเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเองหรือถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ไทม์วันเวลาและเวลาเวลาที่รวดเร็วอยากทำอะไรในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่แต่คุณรู้ว่าวันเวลาที่เป็นของเราเราจะทำให้วันเวลาที่เป็นของเราเป็นความทรงจำดีๆในอนาคตและความมุ่งหวังในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่การเปิดการมองเห็นการเห็นในความเป็นจริงและความเป็นไปการเปลี่ยนแปลงในสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือในตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงและ พัฒนาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอของชาวธาตุลมนะครับเป็นพลังงานไพ่ไม่จำเป็นต้องกลัวจำไว้ว่าคุณมีพลังงานมากเพียงใดในความเป็นตัวตนในพลังงานของไพ่จิตการสั่งจิตให้เดินหน้าในตัวของคุณเองนะเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้คุณรู้ว่าอะไรที่ควรจะทำอะไรที่ควร ไม่ทำในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ในอิงวาร์นะครับเป็นไพ่ของการเติบโตความอุดมสมบูรณ์ช่วงเวลาแห่งการไม่มีกังวลความอบอุ่นในตัวของคุณเองช่วงเวลาแห่งการปลอบประโลมแห่งความรู้สึกมันอาจจะมีบางเรื่องราวที่ยังค้างคาใจหรือบางเรื่องราวที่ยังเคยผิดหวังและเสียใจมันยังเป็นความรู้สึกที่มันเจ็บปวดในความรู้สึกของคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบนะครับในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Fool เป็นพลังงานไพ่ใบแรกเป็นคนที่อาจจะคบไปเรื่อยรักไปเรื่อยหรือการที่ไม่ให้สถานะแก่เราหรือเข้าไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นไม่หวังถึงอนาคตหวังผลประโยชน์ในเรื่องการเงินของเขาหรือในตอนนี้มีคนที่กำลังว้าวุ่นมีคนที่กำลังกังวลใจมีคนที่กลับมายอมรับผิดกับสิ่งที่ทำไปหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงมือที่สามเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทำให้ความอบอุ่นกระเราต้องเดินจากเราต้องเดินถอยออกมาคุณในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณถอยห่างคุณจะไม่มองย้อนกลับไปอดีตเพราะกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ทำเพื่อเขามามากพอแล้วตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายที่ทำเพื่อตัวของเราเองบ้างมีพลังงานไพ่ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำ กรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะในตอนเนี้ยชาวธาตุลมอาจจะโฟกัสถึงเรื่องความสวยความงามความหล่อหรือการที่เรามีอนาคตในความหวังในความฝันในเรื่องการงานและเงินเก็บเงินก้อนของเรานะขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะ เจ็ดถ้วยเป็นพลังงานไพ่คนที่มีตัวเลือกเยอะทางเลือกเยอะทางเลือกมากหรือการที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาหรือในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงความฝันคิดถึงความหวัง ที่มีคุณและเขาในวันนั้นที่เคยร่วมความฝันเคยร่วมความหวังเจ็ดถ้วยคือพลังงานไพ่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสและเลือกสิ่งดีๆที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองในความฝันในความหวังมีในความฝันมากมายแต่ในสิ่งที่ลงมือทำให้กับตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะในความรู้สึกของเราหรือการที่คนคนหนึ่งกลับมาเริ่มต้นใหม่การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขในสิ่งที่ผิดไปการที่จะไม่ผิดสัญญาซึ่งกันและกัน Knight of Cups อัศวินถือถ้วยหรือคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่ในสองเหรียญความพยายามความไม่แน่นอนความรู้สึกของคนเราเปลี่ยนได้นะในวันหนึ่งที่หมดรักในวันหนึ่งที่หมดใจก็ต้องปล่อยในวันหนึ่งที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกที่แท้จริงของเขาในความรู้สึกตอนเนี้ยเขามีหัวใจเดียวที่มีคุณในตอนนี้อยากวนกลับอยากหวนคืน Two of Cups เป็นพลังงานไพ่ความรักความผูกพันความเอาใจใส่มีคนที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณมากมีคนที่อยากกลับมามองตาคนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกเขาจะแคร์จิตใจของคนที่เขารักเขาจะไม่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกับคนที่รักแคร์กันในความรู้สึกในตอนนี้เขาแคร์คุณมากเขารักคุณมากเขาอยากกลับมาผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Lover ห้วงแห่งความรักเขาอยากกลับมาผูกมัดกลับมาผูกพันมีจิตเดียวกันมีใจเดียวกันหัวใจสองดวง ที่เต้นเป็นจังหวะแล้วรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักมีพลังงานไพ่ในวิ ในหกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาอยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลาพบเจอกับคุณในทุกๆวันลืมตาตื่นขึ้นมาพบเจอคุณเป็นคนแรกคนที่เอาใจใส่คนที่คอยถามเขาคนที่คอยห่วงเขาคนที่คอยทำเพื่อเขาในทุกๆเรื่องห้าดาบคนที่เคยชนะในวันนั้นกลับมาพ่ายแพ้ในความวันนี้เขาแพ้ใจของคุณความเอาใจใส่ความดูแลหัวใจที่ไม่เคยแคร์ในวันนั้นกลับมาเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าในวันเวลาที่เราเลือกที่จะปล่อยในวันเวลาที่เราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า Devil เป็นพลังงานไพ่ความพันธนาการความรักความโลภความโกรธความหลง ความหึงหวง ตอนนี้มีคนที่แอบหึงหวงคุณอยู่หรือการที่เขากำลังกลับมาคลั่งรักคุณนะ มีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้น การเริ่มต้นความรัก การเริ่มต้นความรักที่ดีไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะ ในตอนเนี้ยมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณ คุณกับเขาเคยวางแบบแผนในเรื่องอนาคตในสิ่งที่คุณเคยวางกับเขาไว้นะ มีพลังงานไพ่ในเจ็ดไม้เท้า มีไพ่ของการแอบสืบแอบส่อง หรือการบล็อกกันไป หรือการปิดกั้นกันไป ไม่คุณกับเขาก็บอกส่องกันนะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาแอบเขาอาจจะแอบส่องและก็เสียดายคุณอยู่ เพราะมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญนี่คือการที่เสียดายในวันที่ไม่มีกันแล้ว ในวันที่เขารู้ว่าการพากรักแห่งความรู้สึกเป็นเช่นไร ความหงอยเหงา ความเศร้าใจ ความการที่เสียโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปแล้ว ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาไม่รู้ใจเหมือนคุณเหมือนแต่ก่อนแล้ว เขาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ว่าคุณยังผูกพันกับเขาอยู่หรือเปล่า มีไพ่ของความหงุดหงิด ความว้าวุ่น การปกปิด การตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองกับอดีตที่ผ่านมา หรือมีคนที่หงุดหงิด มีคนที่ว้าวุ่น มีคนที่ ปกปิดกับความเสียใจ ในตอนเนี้ยเขาอยากหรือการที่เขาไม่ได้พูดคำว่ารักกับคนที่เขารักอีกแล้วนะ มีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้น การมองอนาคต การรอคอย ในตอนนี้มีคนที่รอคอยการติดต่อ มีคนที่รอคอยการสื่อสาร หรือในตอนนี้เขาอยากส่งข้อความไปหาคุณ อยากให้คุณตอบด้วย เขาจะได้รู้ว่าใจคุณยังรักเขาอยู่ไหม ยังแคร์กันอยู่ไหม พร้อมก้าวเดินในวันใหม่ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่เก้าถ้วยเนี่ย ในวันที่เขาไปแล้วมันเหมือนกับการที่ไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณในวันที่เขาไม่มีคุณแล้ว ในวันที่ใจพลัดพรากในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่ากับความรู้สึกที่มีคุณในวันนั้น มันช่างเปี่ยมล้นในความรู้สึก มันช่างเป็นอะไรที่เหมือนความรู้สึกที่มันชัดเจนต่อกัน ความรู้สึกที่เปี่ยมล้นในตอนเนี้ยเขากลับมาเห็นในหัวใจของเขาว่าในหัวใจตอนเนี้ยเขามีแต่คุณ และมีแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นนะ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบัน มีไพ่ของสามถ้วยนะ สามถ้วยคือพลังงานไพ่ Third Party หรือในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สาม หรือเขาเขาอาจจะไปเจอพบเจอกับคนที่มีมีตัวเลือกเยอะทางเลือกเยอะทางเลือกมาก หรือการที่เขาไปพบเจอกับคนที่มีเจ้าของ มันเหมือนเป็นความลับ มันเหมือนเป็นการปกปิด มันเหมือนการเปิดเผยไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญ มีไพ่ของสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ ความเข้มแข็งตอนนี้คุณอาจจะไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมา ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมายอม มอบความรู้สึกต่างๆให้กับคุณนะในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขากลับมาคิดในวันที่เขากลับมาทบทวนสองดาบใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดตอนนี้เขาพยายามตัดใจจากคุณเพราะกับอดีตที่ผ่านมาหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่มีหน้าที่จะกลับมาพบคุณเพราะกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งคุณก็ยังให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไปในวันนั้นในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดแล้วในความรู้สึกที่ไม่มีคุณนะมีพลังงานไพ่สี่เหรียญการกลับมารักตัวเองหรือการกลับมาหวงแหนการกลับมาหวงแหนในวันที่ห่างไกลในวันที่ไม่มีคุณแล้วในวันที่คุณจากมา Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษคนที่เรียนรู้อะไรแล้วคุณเป็นคนที่จำฝังใจใจเนี้ยใจหัวใจของคุณอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่เหมือนเจ็บปวดอยู่ในความรู้สึกแต่คุณรู้ในทุกๆเรื่องแห่งการกระทำของเขาคนนั้นคุณเป็นคนที่อ่านความคิดอ่านความรู้สึกอ่านจิตใจของเขาได้คุณรู้ว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณในกับสิ่งที่เขาจะกลับเข้ามาพูดในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปนะมันมีความเศร้ามันมีความผิดหวังมันมีความเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างเราจะบังคับใจกันไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจสุดที่จะล้างสุดที่จะยื้อสุดที่จะ เอื้อมมือแล้วในวันหนึ่งที่เราเลือกที่จะปล่อยมีคนที่วนกลับมีคนที่หวนคืนมีคนที่อยากปรับความเข้าใจมีคนที่วาวุ่นมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นที่คุณกับเขามีเสียงหัวเราะด้วยกันมีรอยยิ้มด้วยกันมีเป้าหมายด้วยกัน มีแบบแผนด้วยกันการวนกลับการหวนคืนความไม่แน่นอนความไม่แน่ใจตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่แน่ใจว่าคุณยังเปิดโอกาสหรือให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้คุณจะถามกับความรู้สึกถามหัวใจของคุณเองว่าถ้าวันหนึ่งที่เขากลับมาแล้วคุณจะพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนที่เคยทำให้ผิดพลาดกันไปหรือเปล่านะมีพลังงานไพ่ King of Pentacles การดูแล นะคุณเป็นคนที่รักใครยากคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วคุณพร้อมที่จะดูแลเขาคุณพร้อมที่จะห่วงใยเขาคุณพร้อมที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อเขาจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน การวิงวอนการอ้อนวอนหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังส่งจิต ความคิดถึงมากับแสงดาวนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันหรือเขาการที่เขามองดูดาวไปบนฟ้าไกลเขาอยากเห็นคุณที่อยู่เคียงข้างเขาและดูดวงดาวไปด้วยกันดวงดาวแห่งความฝันดวงดาวแห่งความหวังดวงดาวที่จักรวาลดึงคุณกับเขาให้ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่วิงวอนอ้อนวอนขอร้องคุณในตอนนี้มีพลังงานไพ่เดอะเฉลียดกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวด้านการเดินทางทหารตำรวจได้คนที่ทำงานเกี่ยวด้านการเงินคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้ความสวยความงามได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ความทุ่มเท คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความยุติธรรมด้านกฎหมายได้นะมีพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งแตกหักพังหรือการที่ความรู้สึกที่พังไปแล้วคำมั่นคำสัญญาที่ เคยสัญญาและผิดสัญญาไปแล้วมีคนที่หวาดระแวงมีคนที่กลัวว่ากับการกระทำที่เขาทำผิดไปเขาอยากกลับมาสัญญากับคุณอีกคุณยังรับคำมั่นคำสัญญาของเขาในตอนนี้หรือเปล่าเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่จะไม่ทิ้งกันที่จะอยู่ร่วมกันที่จะทำเพื่อคุณแต่ในวันที่ผิดสัญญาทำให้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขานะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีพลังงานไพ่เดทนะเดทคือการจบการเลิกลาการรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความพลัดพรากความเศร้าความเสียใจ เขาอยากพรากรักจากคุณด้วยความรักในตอนนี้เขารู้แล้วว่าความรักความห่วงใยและความผูกพันเป็นเช่นไรในวันนี้เขาทรมานใจมากนะที่ไม่มีคุณ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้ามีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันและคำผูกมัดด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงได้ The Hierophant ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขากลับมามีสติหรือด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงขอพรของเขาหรือการที่ในวันหนึ่งที่เขากลับมาเหมือนคำมั่นสัญญาและคำผูกพันนำพาให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกันเขาอยากขอโทษในวันนั้นที่ทำให้ผิดคำพูดผิดสัญญาเขาก็เสียใจที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดในตอนนี้เขาจะกลับมาทำให้วันเวลาที่มีคุณเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดสำหรับเขานะมีพลังงานไพ่เขาและคุณนะมีพลังงานไพ่ในตอนนี้ The Star แสงดาวแห่งศรัทธานะคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครและความรู้สึกดีหรือการที่อยากกลับมาเริ่มต้นเขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะ เป็นคนที่จะตัดสินใจว่าจะให้อภัยหรือไปต่อหรือพอแค่นี้มีความที่เป็นตัวตนของคุณเป็นพลังงานไพ่สิบดาบสิบดาบความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ใจเขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดแห่งความพลัดพรากและความเสียใจ ตอนเนี้ยเขาเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดมากร้อนรนร้อนใจอยากพบเจอคุณเร็วๆนะมีไพ่แห่งการแอบสืบแอบส่องหรือการที่เขายอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปและการกระทำที่เขาผิดคำพูดในวันนั้นเขายอมรับผิดกับสิ่งที่เขาทำไปในตอนเนี้ยคนคนเนี้ยอาจจะเป็นฝ่ายที่หวาดระแวงหรือการที่ในตอนเนี้ยเขากลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆเขาอยากขอโทษในวันนั้นที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องเจ็บปวดหรือการที่เขาขอโทษในวันนั้นที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจที่ใช้คำพูดคำจา ที่ไม่ดีกับคุณนะ มีไพ่ของ The World การเรียนรู้เป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สุด สิ้นสุดความรักก็เช่นกัน ความรักคือการที่ในวันที่รักกันเป็นแค่เริ่มต้น การอยู่ร่วมกัน การสร้างอนาคต การเกื้อกูล การเกื้อหนุน การดูแล การห่วงใยเป็นการที่เราจะอยู่ในโลกใบนี้ไปด้วยกัน ความอบอุ่นและการสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่ King of Cup มีไพ่ของหกถ้วยคนเก่าๆ คนเดิมๆ หวนกลับหวนคืน เป็นไพ่แห่งการกลับมาแล้ว มันเหมือนคนเก่ากลายเป็นคนใหม่ที่คุ้นเคย การกลับมาเอาใจใส่คอยดูแล คอย take care คอยแคร์ในจิตใจของกันและกันนะ ความรู้สึก ความรู้สึกมันเปลี่ยนกันได้ หรืออารมณ์ หรือการที่ลดอีโก้แล้วกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกลับมาพูดคุยในความรักในความสัมพันธ์กัน หรือในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่สัญญา คนที่เกื้อกูลหรือคนที่อดีตชาติของคุณหรือการเรียนรู้นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณครับ มีไพ่ของสิบไม้เท้า สิบไม้เท้า ถ้ามีพลังงานไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ชาวธาตุลมเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง และมีความแข็งแกร่งในตัวของคุณเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังได้รับผลแห่งการกระทำในวันที่คุณจากมา ในวันที่ไม่เหลือคุณแล้วนะ มีไพ่แห่งการเฝ้ามองการเฝ้ารอ เขาอยากมีคนคนหนึ่งที่กลับมาแล้วมองโลกใบนี้ไปด้วยกัน มีพลังงานไพ่ห้าดาบ การเลิกราการตัดจบการเดินจาก มีคนที่กำลังลดอีโก้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ King of Swords ราชาแห่งสายลม หรือเขากำลังฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับมาในหัวใจอีกครั้งหนึ่งในตอนเนี้ยความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็ง คุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและความเป็นจริง คุณเป็นคนที่แก้ไขกับทุกปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเอง ในตอนนี้มีพลังงานการฝ่าฟันและการเผชิญอุปสรรคและปัญหาคุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องความเจ็บปวดมาแล้วในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาในเส้นทางเดินของเรา ในเส้นทางเดินคนละเส้นทางเดิน ในวันหนึ่งที่เขากำลังคิด ในวันหนึ่งที่เขากำลังทบทวนเขาอยากกลับมา ร่วมเดินในเส้นทางเดินในเรื่องความรักมีคุณเป็นคนที่อยู่ในเส้นทางเดิน ระหว่างคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานให้ความคิดถึงความโหยหา มีคนที่คิดถึงคุณหนักมาก The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานหรือการตื่นรู้ มีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง ในวันหนึ่งที่หมดรัก ในวันหนึ่งที่หมดใจ ในวันหนึ่งที่คุณเลือกที่จะปล่อย ในวันหนึ่งที่คุณตัดจบ ในวันนี้จะมีคนที่กำลังเสียใจและทุกข์ใจหนักมาก ในวันที่เขาเอื้อมกลับมาแล้วไม่เจอคุณหันมองไปทางไหน มีแต่เรื่องราวดีๆในวันนั้นที่มีคุณที่คอยเป็นครอบครัวเขา มีไพ่ของผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนแบบนั้น หรือการที่คุณอยากกับเขายังมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันที่ยังตัดกันไม่ขาดนะใน ในโชคชะตา และการที่มีการที่ได้วนย้อนกลับมาปรับความเข้าใจนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ